แนะนำชื่อแล้วต้องแนะนำขนาดตัวเองด้วย ถ้าอยากเจอคนสวยๆมีแฟนยังมีแฟนยัง
บอกว่าเลย ยังไม่มี
จริงไหม
จริง
มีแฟนยัง
หนูยังไม่มี
ไม่เอาทั้งคู่เลยได้ไหม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ฝากติดตามเพจรู้จักและจะหนักใจ กด follow ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเบียร์รู้จักและจะหนักใจนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางเพจ Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube ด้วยนะครับตอนนี้เรามีสองช่องทางให้เพื่อนๆได้ติดตามแล้วนะครับพอดีว่าวันก่อนถ้าทุกคนจำได้ตอนนี้ยังอยู่ที่ร้านบราซิลอยู่มากับน้องใบข้าวและน้องใบข้าวกลับไปแล้วแล้วพอดีผมมาปิ๊งสาวอยู่คนหนึ่งเป็นพนักงานอยู่ที่นี่น้องเขาบอกว่าแถวเนี้ยละแวกเนี้ยมีร้านนั่งชิลอยู่อีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจราคาร้านชำเลยแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนเป็นร้านนั่งชิลๆมีบอลมีอะไรให้ดูเดี๋ยวรอน้องเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าร้านอะไรแล้วอยู่ละแวกไหนมีอะไรน่าสนใจบ้าง
พี่เมายังคะ
ยังเลย
เดี๋ยวหนูพาไปดูร้านชิวๆมีอีกร้านหนึ่ง
แถวนี้มีเหรอ
มีอีกนั่งดูบอลชิวๆเยอะแยะเลยพี่ตามหนูมาดีกว่า
มีอะไรน่าสนใจบ้าง อ่ะไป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 เดี๋ยวนะแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนเราชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเจนค่ะ
น้องเจนเจนนี่ เจนเฉยๆจริงๆเนี่ย
เจนเฉยๆพอ
มันเป็นมาตรฐานของเพจของเพจพี่ถ้าเกิดแนะนำชื่อแล้วต้องแนะนำขนาดตัวเองด้วย
หนูไม่รู้อันนี้
เอาไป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  มีอะไรดีแถวนี้
เอาฝั่งนี้ก่อนเลยของกินฝั่งนี้ ตรงนี้ของกินตรงนี้นี่จะอ่าพี่จะซื้อไปกินที่ฝั่ง Box Bar ได้เลย
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดว่าร้านที่น้องบอกเนี่ยก็คือร้าน Box Bar ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องซื้อ
ซื้อของกินจากทางนี้
ของกิน จากโซนนี้เดี๋ยวเราไปดูไปดูมีอะไรน่ากินบ้างแถวนี้ก็มันเหมือนเป็นกับ ตลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ตรงนี้มีลูกชิ้น
นี่ก็จะเป็น ร้านอาหารลูกชิ้น ตรงนี้จะเป็นปลาเผา
ปลาเผาหอย ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นก็จะ
เป็นลูกชิ้นตรงนี้เป็นอาหาร
นี่จะเป็นของยำของทอด
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขายดีไหมครับ
ได้มาได้ค่ะ
เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับพี่ที่ร้าน
มีเยอะแยะเลยค่ะ เป็นยำ
เป็นเมนูยำ
ครับ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่แปดสิบ
แปดสิบบาทก็ถือว่าไม่แพง
มีส้มตำ
ใช่
กินได้
มีอะไรอย่างนี้ด้วย มีลาบอะไร
อืม
ราคาเบาๆเลย
สำหรับสายดื่ม
ใช่ค่ะ
กินเล่นก็โอเคอยู่
ชิวๆเลยสายชิลเลย
ร้านนี้ร้านกับแกล้มเลย
ครับเดี๋ยวแวะมาซื้อนะพี่นะเดินดูบรรยากาศแป๊บนึงก่อน
ค่ะ
แล้วก็มีผลไม้ด้วย
ผลไม้ผลไม้กับหนูอะไรหวานกว่า
น่าจะหนูแล้วแหละ
จริงนะ
เดี๋ยวต้องลองชิม
ต้องลองต้องลอง จริงๆที่ ที่ผ่านมาเนี่ยเจอแบบ แบบบึ้มบึ้มเอ็กๆทั้งนั้นนานๆเนี่ยมาเจอสาวแบบนี้สักทีมันตื่นเต้นดีเหมือนกัน
นี่เดี๋ยวเราข้ามถนน
ฝั่งนู้นก็มีของขายเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นหมาล่า
อืมปกติแล้วแถวนี้เขาขายกี่โมง
ประมาณหกโมง
หกโมงนี่คือร้านเริ่มมาขายของแล้วพ่อค้าแม่ค้ามากันแล้ว
เขามาตั้งร้าน
อืมอันนี้ร้าน Box Bar ที่น้องบอก
ใช่ค่ะนี่ Box Bar ก็
อ๋อแล้วเครื่องดื่มเนี่ย เราต้องยังไง
เครื่องดื่มนี้ก็ มีจะซื้อมาจากมินิมาร์ทฝั่งนู้นมานั่ง
มินิมาร์ทก็คือตรงวีมาร์ท
ค่ะนั่งดื่มได้ใช่ แล้วก็
และมีบาร์ฝั่งนี้ด้วย
ใช่ฝั่งนี้มีค็อกเทลด้วยค่ะ
อ๋อมีค็อกเทลด้วยถ้าเกิดว่าสาวๆมานั่งเก๋ๆก็
มีค็อกเทลด้วย ได้
ดื่มค็อกเทลแก้วสองแก้ว
ได้
สวยๆ
ราคา ชิลๆมากเลยราคาประหยัดมาก
เริ่มต้นเท่าไหร่ได้ค็อกเทล
เริ่มต้นที่ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทอืมแต่คุณภาพนี่สู้ร้านใหญ่ๆได้แน่นอน
ใช่ แน่นอนค่ะ แล้วก็มันจะมีเบียร์สดด้วยฝั่งเนี้ย
แล้วร้านตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามานั่งเนี่ย เราซื้อมาจากตรงโน้นเนี่ย มีชาร์จไหมราคามีชาร์จไหม
ไม่ค่ะ
ซื้อราคาชำแต่ว่ามานั่งได้บรรยากาศเป็นร้านชิล
ใช่
ปกติโซนนี้เรามีเพลงมีดนตรีไหมครับ
มีค่ะ
ช่วงกี่โมง
มันถ้ามีบอลอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเปิดบอลให้ดูแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้มีบอลก็เขาก็จะเปิดเพลง
อ่าอ่าอ่า ขอเปิดเพลงแต่ละดนดนตรีสดเรามีไหม
ใช่ ไม่มี ไม่มีดนตรีสดค่ะฝั่งนี้ก็คือ
อืมก็คือ ได้บรรยากาศฟังเพลงไปชิลๆวันไหนมีบอลก็ดูบอล
ใช่
มีสองชั้น
ใช่ค่ะแต่ว่าข้างบนกำลังปรับปรุงอยู่ตอนนี้คือข้างบนก็นั่งได้ด้วย
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านมินิมาร์ทก่อนดีกว่าว่าถ้าเกิดลูกค้าจะมาเนี่ย เราต้องซื้อของอะไรตรงไหนยังไง
โอเคค่ะ
ตรงนี้ก็ของกินก็ขายทั้งคืน
ทั้งคืนเลย
หรือเปล่าจนถึงกี่โมงได้
ก็จนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยอะค่ะก็คือได้ได้กับเวลา Box Bar ปิดเหมือนกัน
อืมแล้วบอกบ้านปิดกี่โมง
Box Bar ปิดเที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนก็ราคาตามเอ้ยเวลาตามที่กฎหมายกำหนด
ใช่ค่ะ
ชุบ สวัสดีครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศใน มินิมาร์ท
ใช่ค่ะ ก็จะซื้อเบียร์
ก็คือเครื่องดื่มทั้งแอลกอฮอล์และไม่แอลกอฮอล์ก็สามารถซื้อได้จากตรงนี้
ใช่
มิกเซอร์น้ำแข็งพร้อม
พร้อมค่ะพร้อมหมดเลยมีพร้อมหมดเลย
เลือกสิ่งที่ต้องการแล้วก็มาจ่ายเงินตรงนี้
ใช่ค่ะ
อะไรอยากได้ก็ใส่กระบะไป
ใช่ค่ะ
แล้วเข้าไปนั่งฝั่งนู้น
ถูก ก็คือบริการ
ราคานี่ของชำเลยใช่ไหมครับ ราคาของชำแต่บรรยากาศร้านชิล
ชิล
ก็ได้อีก feel นึงนะ โอเค ไปไปเดี๋ยวเราไปดูตรง Box Bar กัน
ไหนครับ
ขอบคุณครับ
ฝากติดตามเพจรู้จักและจะหนักใจ กด follow ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ